2 in 1 เป็นทั้งบล็อกไฟและบล็อกน้ำในตัวเดียว มื้อนี้สิพามาเบิ่งน้ำรั่วออกผนังครับ ออกข้างๆต่อวาล์ว เบิ่งวิธีการแก้ไขเบื้องต้นครับ ของอ่างล้างหน้า ก่อนอื่นก็มาถอดฝากระโปรงของอ่างล้างหน้าออกก่อนครับ อันนี้เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ครับ
ถามเลยผมสั่งว่ามันทำได้ มันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
แกบอกว่า
แต่ขั้นตอนทำสองครั้ง
อยากให้ติด
คือยังไม่ต้องยิงซิลิโคน
ตั้งพีแท็บก่อน
คือลูบเฉยๆแล้วก็ยิงตัวนี้อย่างเดียว
ที่สิติดตั้งอ่างล้างหน้า
เอาสายฉีดมาเหลือตัวนึง ใช่ไหม
ผมคิดว่าเลาเอาสมองส่วนไหนคิดซั้นเดะ
เทปไม่มีไฟฉีด แล้วเราก็
บ้านใดเขาติด
พอตัวนี้แน่นปุ๊บเรามาถอดออก
พีแท็บก่อนอ่างล้างหน้าบ่ได้แหม
ยกออกมา
เลาว่าเลาสิให้ติด
ตรงนี้เราตัดหน้างานไปนะ
พีแท็บก่อนจั่งสิให้มาติดอ่างล้างหน้าซั้น
ครับตัดหน้างานครับตัดหน้างาน ตัวหนึ่งตัวนี้ตาผมลำบากผมต้องหักออกสี่ห้าโล
โอ้โธ่ คักแท้พ่อใหญ่นี่แหม
เส้นผมตันแน่ๆต้องเกา
เลาว่าเลาเป็นช่างซ่อมมาประสบการณ์ 20 ปีซั้นว่า
นี่เกิน 3 เดือนถอด ตัดแล้วต้องเอา
เดี๋ยวสิให้เลาเฮ็ดให้เบิ่งจักตัวอยู่พี่น้อง
ระบบดูดวานออกงั้นเส้นผมกรอบ
เดี๋ยวคันเลาเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกดอกเด้อ
พอถามได้รื้อแน่นอน เพราะผมถอดไปเยอะแล้วตัวนี้ถ้าไปเกาแล้วเส้นผมกรอบพอล้างหน้าเส้นผมหลุด
หลังจากนั้นเราถอดน็อตสองตัวออก แล้วเราก็ดึงฝากระโปรงออกมาครับ แล้วก็เอาตัวพีแท็บออกมา แล้วก็กรีดซิลิโคนรอบๆออก แล้วก็มันจะมีน็อตอยู่ทั้งใต้อ่างครับ น็อตยึดสองตัว แจเบอร์17ครับ ขันออกมาโลด มาเบิ่งครับ นี่ นี่ครับน็อตสองตัวนี้ครับ แจเบอร์17ขันออกมาโลด น้ำรั่วครับ ออกผนังโดยบ่รู้สาเหตุ ออกรอข้างสต็อปวาล์วแล้วก็ แถวๆรูน็อตเจาะตอนแรก นึกว่าเป็น เจาะถึก ท่อ ถ้าเจาะถึกท่อ น้ำมันต้องเยิ้ม บริเวณนี้ครับ หม้องนี้น้ำบ่ออกเลยนะครับน็อตแถวนี้ น้ำบ่ออกเลยแถวน็อตเนี่ยมันจะออกอยู่ข้างๆสต็อปวาล์วครับ บริเวณนี้น่าสิอาจจะลืมทากาวต้อง พิสูจน์ทราบด้วยการเปิดกระเบื้องครับ2แผ่น อันนี้น้ำก็ออก รูน็อต แต่แถวนี้มันจะบ่มี ท่อน้ำดี แถวนี้ก็บ่มีท่อน้ำดี แค่สงสัยว่ามันเจาะติดท่อ นี่เปิดกระเบื้องมาแล้วครับ แล้วก็สกัดเบิ่งแล้ว น่าจะเป็นการลืมต่อท่อจากด้านบนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาถ่ายให้เบิ่งการแก้ไขเลยครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ